สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ วันนี้จีนจะมาแต่งหน้านะทุกคน เพราะจีนรู้สึกว่าจีนน่ะไม่ได้ทำคลิปที่เป็น everyday look นานมากๆ จนแบบบางทีมันคิดถึงการแต่งหน้าเมื่อก่อน แต่ลืมอะว่าตัวเองเคยแต่งหน้ายังไง คลิปนี้ก็เลยจะเป็นคลิปที่มาบันทึก มันก็ไม่เชิง everyday look เพราะว่าช่วงนี้จีนชอบแต่งหน้าอยู่2ลุคทุกคน ลุคนึงมันจะมีความเป็นแบบ cinnamon cinnamon ส่วนอีกลุคนึงนะคะ ก็จะมีความแบบเป็นแบบเกาหลี Korea 사랑해 ซึ่งวันนี้ก็จะมาแต่งแบบเกาหลี Korea ก่อน คือจะมาบอกว่าเป็น everyday ก็ไม่ใช่ เพราะช่วงนี้คือแต่งหน้าหลากหลายเกิน ก็เลยเอาเป็นว่าลุคแต่งหน้าช่วงนี้ที่จินชอบแล้วกัน มันจะได้แบบมีหลายๆลุคหน่อย ตัวนี้ก็เป็น Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้ดีมากเลยนะคะ คือแบบพอลองใช้แล้วหลังจากนั้นมา ก็ไม่เคยเลิกใช้ได้อีกเลย เพราะมันจึ้งเกิน ทาก่อนแต่งหน้า ใครยังไม่เคยใช้ตัวนี้ก่อนแต่งหน้าไปลอง ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกันแดดของ Her Highness ค่ะทุกคน ตัวนี้ก็ชอบมากเช่นกันนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาบางเบาทุกคน แล้วมันก็จะมีความเป็นแบบซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะคือพูดตามตรงนะจินไม่ได้ทาตามสองข้อนิ้วทุกวันหรอก แต่ก็พยายามทาแบบฉ่ำๆให้ได้มากที่สุดอะด้วยความที่วันนี้นะคะ ทุกคนอยากแต่งหน้า feel แบบ Korea 사랑해ใช่ป่ะที่บอกไป เพราะว่าช่วงหลังๆที่จินแบบประกวดนางงามจินแต่งหน้าหนักทุกวันเลยอะรองพื้นตัวนี้นะคะใช้ของ MAC Fast Fur นะคะ คือมันเป็นรองพื้นที่ใช้แล้วผิวมันจะ dewy มากอะทุกคน แต่ไม่ต้องถามถึงความปกปิดนะมันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น แค่ทำให้ผิวเรามันสวยอะแล้วสีมันก็คือแบบไม่ drop ลงในระหว่างวัน พอเข้ากองไปปุ๊บอะเราก็จะต้องแต่งหน้าแบบโอ้โหหลายลุคมากๆ บวกกับการที่ถ้าเราแต่งหน้าบางๆ เหมือนชีวิตทั่วไปอะเวลาเราถ่ายรูปมันจะไม่ขึ้นกล้องเว้ยทุกคน ดังนั้นแล้วเราก็คือจะต้องแต่งหน้าหนักมาก ตาคือโถมสุดเพื่อให้มันขึ้นกล้องเวลาถ่ายรูปรวมหรืออะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ drop เหตุผลก็เป็นจังซี่คอนซีลเลอร์นะคะใช้ของ Hourglass ค่ะทุกคน ด้วยความที่เราแต่งหน้าเยอะปุ๊บอะมันทำให้เราลืมทุกคนว่าเราแต่งหน้ายังไง แล้วเมื่อก่อนเราเคยสวยไว้ใสแค่ไหนทุกคนนึกออกปะมันเป็นการประโคมการแต่งหน้าแบบเปิ้ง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 ดังนั้นแล้วนี่แหละก็เลยมานั่งบันทึกไว้แล้วกันว่าวันหนึ่งฉันเคยแต่งหน้าแบบนี้นะจ๊ะอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ลืมหลังจากเนี้ยต่อมานะคะใช้ที่ทาแก้มของ Rare Beauty ค่ะทุกคนสีที่จินใช้ชื่อว่าสี Hope นะคะ ทีเนี้ยทุกคนพอจินออกกองมาใช่ปะเยจูนค่ะนางก็มาคุยกับจินแล้วก็บอกว่าจินเอาจริงปะมึงอะเป็นคนที่หน้าสดอะสวยอยู่แล้วมึงแต่งหน้าน้อยๆสิมึงแต่งเยอะไปแล้วหน้ามึงเหมือนม้า feel หน้าเหมือนม้าไปอีกเอาดีๆทุกคนไม่มีใครในโลกนี้พูดตรงกับเราเท่าเพื่อนสนิทของเราอีกแล้วอันนี้คือเรื่องจริงแล้วคือยายจูนน่ะนางก็ชอบให้จีนแต่งหน้าน้อยๆทุกคนจีนก็เลยมาเริ่มลองฝึกใหม่ซิว่าอีฉันแต่งหน้าน้อยยังไงเข้าใจ feel ว่าคือบางทีมันก็ลืมอ่ะทุกคนแบบบางวันก็แต่งไปแล้วก็จูนวันนี้กูแต่งหน้าน้อยยังคือต้องให้นางช่วยเช็คอะว่ามันน้อยจริงหรือเปล่าเพราะว่า กรีดตาเยอะมากช่วงหลังๆ ช่วงนี้ก็เลยแบบพยายามแบบที่จะกรีดน้อยลงนะคะ ลุคที่แบบมันใสๆก็ให้มันใสจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปแบบโอลานขนาดทุกลุคเดี๋ยวมันจะดูหนักไปหมด กระจกที่จินใช้แต่งหน้าวันนี้นะคะ Charlotte Tilbury ค่ะทุกคน จินจะ press แป้งแค่ที่ใต้ตาเท่านั้นนะคะทุกคนเพื่อเซตไม่ให้มันแบบ cakey ในระหว่างวันนะคะ ช่วงหลังๆมานี้จินจะชอบใช้มากก็คือนี่เลย ODBO ทุกคนคือจินรู้สึกว่าราคามันถูกอะแล้วมันก็เป็น palette ที่มีหลายสีมากทุกคนเชื่อไหมว่าตอนเข้ากองอะจินเอาแต่ palette นี้ไปเลยนะ เพราะว่ามันประหยัดพื้นที่กระเป๋า ก็เพิ่มความแบ๊วหวาน ทาใต้จมูกนิดนึงทุกคน คือจีนรู้สึกว่าลุคแบบช่วงหลังๆมาบางทีจีนก็แอบติด bronzer เหมือนกัน แต่พอใช้ทั้งหน้าจากสายแบ๊วแบ๊วหวานหวานมันก็กลายเป็นสายเข้มสายฝ่อไปอีก เพราะว่าจีนเป็นคนใช้ค่อนข้างหนัก bronzer เวลาแต่งทีก็คือแต่งจนหน้ามืดเลยคุณนะ เราโซนแก้มให้เสร็จก่อนจีนใช้ไฮไลท์ของ Rare Beauty นะคะ Mesmerize นะคะ เป็นสีที่แบบโอ้โห จีนชอบมาก เนี่ยทุกคนลงไปหน้าแก้มเนี่ย มันคือตัว Game Change เหมือนกันนะ ตัวไฮไลท์อ่ะ คือนี่แหละมันคือเคล็ดลับของความผิวของจีนทุกคน มันจึ่งมันจึ่งเกินคุณนะ มันจึ่งเกินดูดิ แล้วก็ลงจมูก ลงตรงปากตรงนี้ ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ เยจีนอีก10 ปีข้างหน้าเธอกลับมาดูนะ เธอแต่งหน้าแบบนี้นะจ๋ามันเลยทำให้เธอเป็นแบบวัยรุ่นอยู่ ถึงแม้ตอนที่ดูใน10 ปีข้างหน้าจะเป็นวัยป้าแล้ว แต่ว่าในวันนี้เธอแต่งหน้าแบบนี้จ้า แล้วก็อันนี้ทุกคนเป็นอันที่จินชอบมาก คือมันจะเป็นแบบของ Novo อ่ะ คือเป็นไฮไลท์ของประเทศจีนเนี่ยแหละ แต่ว่ามันเป็นเพชร คือจริงๆ อยากได้ของ Fenty มันชอบหมดอะทุกคนตัวที่เป็น diamond diamond อะไรของเขาสักอย่างอะเออ ก็เลยซื้อตัวนี้มาสรุปถูกกว่า แล้วก็ใช้ดีเหมือนกันดู ใช้จะหมดแล้ว นี่ชอบมากนะคะ ก็ลงไปที่หน้าแก้มแล้วก็ตรงจมูกแบบนี้ เพิ่มความจึง ต่อมาในส่วนของคิ้วนะคะ จินจะใช้ของ Merrezca ค่ะทุกคนเป็น Perfect Eyebrow Pencil and Mascara นั่นเองนะคะ ก็คือเขาเป็นทั้ง Mascara แล้วก็เป็นทั้งที่เขียนคิ้ว แต่ว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยใช้ Mascara เขาเลย ใช้แต่ที่เขียนคิ้วอย่างเดียว จะพยายามเขียนคิ้วให้มันบางลงทุกคน หมายถึงว่าให้มันไม่เข้มจนเกินไป ร่างคิ้วไว้เฉยๆเลยอะแล้วก็จะใช้แปรงของ Anastasia นะคะ เกลี่ยสีที่เราแบบมีอยู่แล้วอะแล้วก็เกลี่ยออกให้มันฟุ้งๆเลยนะคะ ไม่ต้องเติมสีเพิ่มละทุกคน เดี๋ยวมันจะ เข้มมากันใหญ่กันโตทีนี้อ่อนๆแกล้งๆ feel สาวแรกแย้ม feel แบบอะไรค่ะคิ้วเพิ่งขึ้นนะ อย่ามาว่ากันเด้อไม่ได้แต่งจ้าคิ้วเพิ่งขึ้นจ้าสีบางนิดนึงเพราะเป็นวัยรุ่น ผิวหน้าเราเสร็จละเราเหลือแค่ตากับปากเราก็จะเสร็จแล้วทุกคน ฉันเป็นคนแต่งหน้าเร็วมากอยากจะบอก ต่อไปนะคะ palette นี้นะคะ จริงๆจีจะมี2 palette เลยทุกคนคือ palette สีชมพูแล้วก็ palette สีน้ำตาล คือมันชื่อ Dikalu อ่ะ มันเป็น product ใน TikTok เนี่ยแหละซื้อมาโดยความบังเอิญนะคะจีจะใช้ palette สีน้ำตาลอ่ะสีเนี่ยเพื่อทำไรดั้งแบบนิดเดียวทุกคนแบบแกล้งจริงๆเนี่ย ตบเดียวจบละ ไหนตบเดียวงง อ่ะ ประมาณนี้จบ คือแกล้งจริงๆอะแล้วก็ใช้เป็น palette สีชมพูนะคะ ใช้แค่สีพื้นทุกคน สีออกส้มๆ แล้วก็ชมพูผสมกัน ทาเปลือกตาทั่วเปลือกตาเลย ให้พอมีสีแบบแกล้งๆ นี่เลยทุกคนตาคือแค่นี้เลย คือเอาแค่ความฟุ้งเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลิปที่ใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัว base อะในการแบบทำขอบปากหรืออะไรเงี้ย คนที่มีขอบปากเข้มอะใช้ตัวเนี้ยแบบเนี้ยจะดีมากทุกคน มันจะเป็นสีแบบกบขอบปากกบปากดำทาไปก่อนนะคะ พูดยาวทำไมเอ่ยแคปปูนี่ค่ะเบอร์ 02 จริงๆจีนอะซื้อทีนึงอะทุกคนเอ้ยจีนซื้อมาแบบเป็น10 10แท่งอะ คือซื้อมาไม่ใช่เป็น10 10แท่งหรอกก็คือซื้อทุกสีที่มันมีนั่นแหละพูดเวอร์ไว้ก่อน แต่ว่าด้วยความที่มันราคาแบบราคาถูกอะทุกคน อันนี้จีนไม่ได้ออกมาแนะนำเพราะบางคนเขาก็ซีเรียสแบบไม่กล้าใช้ product ของพี่จีนบ้างอะไรบ้าง อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากใช้ไหมยังไง ใครไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน อันนี้แค่มาบอกเฉยๆว่า จีนใช้อันไหนนึกออกปะอ่ะเนี่ยกบปากไปก่อน เป็นซีดเป็นอะไรตอนนี้ไม่เป็นไร เป็นไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามากรีดตาต่อกรีดตาเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดตอนกรีดแต่ว่าจะแนะนำว่าตัวนี้จะเป็นของเดจาวูนะคะ เป็นของญี่ปุ่น ซึ่งจีนชอบมากทุกคนแท่งนี้น่าจะประมาณแท่งที่ 6 ได้ คือใช้จริงๆ แล้วก็ใช้มานานมากๆ มันดีมากตรงที่ว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันไม่หลุดเลยอะคุณนาคือจึ้งเกิน วิธีกรีดใช่ป่ะทุกคนปกตินะ ถ้าสมมติตินแต่งหน้าลุคทั่วไปอะก็คือกรีดขึ้นมาจะถึงคิ้ว แต่พอเป็นเกาหลีปุ๊บ feel หางตาตก feel ตรงๆ คือกรีดเกินเกินเหมือนแบบอุ๊ยตาดูโตขึ้นมากคือ feel กรีดเกินเกินแต่ให้มันแบบตรงๆอะทุกคนนึกออกปะต่อมาจีจะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ อันนี้คือ Rosy Rose นะคะ ได้มาตอนประกวดเหมือนกันทุกคน อันนี้ใช้ดีนะจริงๆ คือเอามาเก็บรายละเอียด นี่กรีดเพื่อความคมความอะไร ความหวาน Dolly Eye ค่ะ จีนจะใช้ For You Too นะคะ เบอร์ 15 มันจะมีความเป็นสีน้ำตาลอะทุกคน อันนี้ทุกคนสามารถใช้แบบเป็นอายแชโดว์ก็ได้ เป็นเขียนคิ้วก็ได้นะจินว่า ก็จะใช้2สีผสมกันเลยนะคะ แล้วจีนก็จะปึ้ง นี่ dolly ค่ะ เป็น feel นั้นทุกคน มันจะต้องมี dolly ไงยุคสมัยเนี้ย เอ้ย หนูเด็กนะครับไอ้เต้า คือทุกคนสามารถใช้ palette ที่ทุกคนมีอยู่แล้วได้เลยอะที่เป็นสีน้ำตาลเข้มอะพอทุกคนมี dolly eye เสร็จปุ๊บใช่ปะทุกคนใช้สีเข้มทำหางตาอีก ทำหางตาออกมา ปึ้ง เสร็จปุ๊บเพื่อเพิ่มความแบ๊วความหวานนะทุกคน ของ Rosy Rose เหมือนเดิมนะคะ จะใช้เป็นสีอ่อนหน่อย มันจะเป็น shimmer วิงวิงแบบนี้ทุกคน เขียนไปค่ะข้างใต้ แล้วก็ลากออกมาเลย น้องก็คือจะเป็นความ dolly ที่ชัดมากอะ แล้วคุณนาเขาก็จะพอปออกมาเป็น dolly เกิน จิ้มไฝเพิ่มเข้าไป นี่เป็นไฝใต้ตาเป็นอะไร เป็นเดี๋ยวจีนจะ อย่าตีกันจ้า โอ้ยขาเหน็บกินมาก ขนตานะคะจะใช้ที่เป็นลักษณะช่อแบบนี้ทุกคน ช่อกลิ้งแกล้งไม่ยาวมากไม่ฟูมากเอาให้มัน feel พอดีจีรู้แล้วจีลืมอะไรจีลืมทำ wing ที่ตาของ 4U2 อันนี้เบอร์ 2 ทุกคน จินจะชอบเอามาตรงแบบกลางตานิดนึงอะมีวิงวิงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าจะใช้เป็นแคปูวินี่อี glitter กากเพชรอะเบอร์ 1แล้วก็ทาตรงข้างล่างทุกคน เราถึงจะมาปัดมาสคาร่าการใช้ของจังแซมุนค่ะ สีแดงเหมือนเดิม ตัวนี้ชอบมาก ตัวนี้นะคะคือ 4U2 เบอร์ 17 ทุกคน ทาทักยังไงเลย เดี๋ยวเรามี layer 3 อันนี้นะคะคือ Pinky Focus ทุกคน ส่วนมากเครื่องสำอางจีจะเป็นแบบของประเทศจีนเนาะ อันนี้เบอร์ 3 นะคะทุกคน คือมันก็มีเหตุผลมันอยู่นะ คือมันซื้อทีนึงแล้วมันหลัก10 บาทอะมันถูกอะก็เลย เรื่อยเรื่อยขอไปทำผมทำเผ้าก่อนว่าจะไปทำผมตรง แล้วก็เดี๋ยวจะไปใส่คอนแทคเลนส์มันจะได้ดู complete look เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ อ๋อ ลืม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  setting spray จินชอบมากของ Charlotte Tilbury และนี่ก็คือ finish look ค่ะ โอ้โห คือจึ้งเกินวัยรุ่นมาก คือสวยเกินอะสวยแบบเตียงยังไม่เก็บ ทุกคนทากันแดดนะคะ ตอนนี้จินจัดโปรนะ ทุกคนเป็นโปรแบบ clearance คนมันเป็นกันแดดปรับสีผิวที่มันไม่โป๊ะแล้วมันไม่วอกเลย คือเรียกได้ว่าเป็นกันแดดที่เป็น tone up คือจินเป็นคนหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ชอบใช้ครีมแบบนี้มากนะคะ แล้วก็จินใช้ครีมแบบนี้มาตั้งแต่แบบเด็กๆ แบบ 15 ใครดูSocialcam จินก็จะรู้ และจินรู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันโป๊ะมาก มันวอกมาก โอเค ถ้าใช้ขึ้นเวทีนางงามอะมันได้ แต่ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันคือแค่ไปนั่งรถเพื่อนเบาะเขาก็เลอะหมดแล้วอะเออ มันไม่ได้ จินก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ใช้เอง ทุกคนคือมันเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วมันไม่ได้โป๊ะไม่ได้วอก มันจะ tone up ผิวเราให้สว่างขึ้น 1-2 ระดับเท่านั้นเองทุกคนเห็นไหม มันจะเหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวเลยใช้แล้วคือผิวมันจะสวยมากๆ อันนี้เป็น product ของจีนเองทุกคน จีนขายมาแบบหลายปีมากๆแล้วแต่แบบงงอะทำไมไม่ค่อยโปรโมทอะเอออย่างเงี้ยแหละพอทำงานคนเดียวนี่จีนใช้จะหมดแล้วหลอดนี้ ไม่ค่อยโปรโมทขายตาม feel ขายแต่ลูกค้าเก่าทุกวันเนี้ยทุกคนดูดิจีนจะทาก่อนออกจากบ้านทุกวันเลยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง คือผิวจีนมันจะดูสว่างออร่ากว่าชาวบ้านนะเอาพูดตรงๆเพราะว่านี่แหละจีนทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ ของจีนคือมันเป็นทั้งกันแดดแล้วก็เป็นทั้ง tone up เนี่ยแหละทุกคนที่จีนชอบมากๆ ก็คือทาทุกโซนในร่างกายที่มันจะต้องพบเจอกับแสงแดดเลยนะคะ เดี๋ยวจีนจะขึ้นราคาไว้ให้ตรงนี้ทุกคนสามารถสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวจีนจะเป็นคนตอกเองแพ็คเองส่งเองจ้า เยจีนอีก10 ปีข้างหน้ากลับมาดูแต่งให้เป็นนะจ๊ะ ถ้าหนังหน้าเหี่ยวหนังตาเหี่ยวขึ้นก็ช่วยไม่ได้ไปหาหมอเอาให้เขาช่วยลิฟช่วยอะไรเอาเนาะ <laughs>